ปัญหาหมุดย่ำชามคลัตช์ของฟินนี่นะ มันจะมุม ที่เขาจังหันรถที่เพิ่นใจรุ่นก่อนๆนี่ มันจะเป็นหัวสโลป แล้วก็ห้องตั้งในชามคลัตช์นี่มันเป็นห้องเนี่ย ห้องเอียงๆนะมัน ถ้าเป็นหมุดเก่านี่ใส่เข้าไปมันจะจับพอดีเลย มันจะจับเต็มพื้นที่ แต่ถ้าเป็นของตัวนี้มันหัวมุมๆชี้ลงไปนั่นเนี่ย พอหรอ มันลงไปมันจะจับตั้งลุ่ม ได้น้อยเดียวมันได้ มันบ่จะจับเต็มพื้นที่อย่างตัวแบบนี้ ย่ำจะได้ก็ถึงบ่แข็งแรงรุ่นนี้นะ เพราะฉะนั้นจะเอาหมุดแบบนี้ มาใส่สั่งของนิโค สั่งของนิโคมาแล้วก็เอาหมุดไปย่ำดีกว่า เพราะว่าอันหูของหมุดอันฟินนี่นะ มันจะใหญ่กว่าของอันสปาร์กเนาะน้อยหนึ่ง กับนี่น็อต6 มิลตัวนี้มาใส่นี่นะมันจะกินเนื้อที่ได้บ่ถึงกึ่งมิล บ่เสี่ยงแล้วไปหาอันหมุดตรงรุ่นเลยหมุดตรงรุ่นนี้มันจะเต็มหู อันนี้หมุดของอันสปาร์ก เนี่ยมันจะค้อนบ่เต็มหูกี่วัดพอแล้ว เนี่ยพอแล้ว ตัวนี้มันจะใหญ่กว่าน้อยหนึ่งตัวนี้จะน้อยกว่ากันน้อยหนึ่ง นี่จะประมาณเกิน 5.5 มิล ตัวนี้นี่5 มิลปลายมันได้ สรุปแล้วก็จะเอาอันมุดหัวสโลปมาใส่ให้มันเต็มพื้นที่ จี ของที่ติดรถมาพอแล้วหัวมุมหมดเลย มันจะกินพื้นที่ทั้งลุ่มน้อยเดียวมันได้ บ่แข็งแรงรุ่นนี้นะพอแล้วน้อยเดียว นะเห็นเนอะ